อ้าว หนูโดนัท หนูโดนัท โอ้ เอาเลยน้ำเลยหนูโดนัททำไงอ่ะ
เอาตังเอาเอา
ร้อนมากเลยหนูโดนัทเนี่ย
กูออกกูตังออกยืดกูออก ออก ออก
โอ้สวยแล้วสวยแล้วไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊กสวยแล้วสวยแล้ว
ตังลงตังลง ตังออกยืด
ว้า มวนบ่มวนบ่ มวนอยู่บ่มวนไหมมวนไหม
เอาดิ เอามาเนี่ย วันนั้นจับบอกเลยไว้ด้วยบอกเลยคนนี้ เดี๋ยวกูจะจับป้าป่ามึง ไปกูไม่เชื่อ
หนูโบนัสมวนน้ำเลย มวนน้ำเลย
น้ำชาดิดัน
น้ำกอกีดัง
เออ มึงน่ะมันมาดิ เดี๋ยวกูจะหมด กูจะ มันบอกว่าชื่อมึงน่ะ
อย่าอย่าเล่นแห้งนะน้ำถูกสายไฟ
บอกเรียกเดียดอยู่เดียว อาจารย์เรียกผม ทำมา
แบงกล้ามหนูนัดแบงกล้ามไหม
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยแบงกล้ามมั้งแบงกล้าม อ่าหนูนัด bye bye หน่อยทีนี้จะกลับแล้ว bye bye จะกลับแล้วเลิกแล้วกลับ bye bye กันเร็ว bye bye แล้ว bye bye เอาอ้วน bye bye ทุกคนทุกคนแล้วก็มีแล้ว bye bye อ้วนอ้วนอ้วนเออ